สนับสนุนโดย อีลิทฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สถานที่ที่คุณนิรุตและผมจะมาชมวันนี้คือประวัติศาสตร์สำคัญอีกหนึ่งหน้า นี่คือจวนผู้ว่าที่ชื่อทาคายาม่าจินยะครับ
แล้วอยู่ไหนครับเนี่ยคุณเอ๋ครับ
ตอนนี้เราอยู่เมืองทาคายาม่าคุณนิรุต ข้างหลังเราเป็นศาลาว่าการเมือง ชื่อทาคายาม่า
จินยะ
โอเคทาคายาม่าจิยะใช่ครับ เราอยู่ในสถานที่ก่อสร้างที่มีประวัติยาวนานมา 176 ปีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกับคุณนิรุตจะเดินเข้าไปชมข้างในครับ ตามผมมาเลยครับเชิญครับ
อ๋อ
เชิญครับ
อ๋อ
นี่คุณนิรุต
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
มาสโกซัง
ようこそ高山陣屋へお越しくださいました。お待ちしておりました。どうぞ。
อะไรก็
เมื่อเราเข้ามาเราได้รับการต้อนรับอย่างเป็นมิตรจากคุณมาสโกะ ล่ามพิเศษ เธอเล่าว่าห้องแรกเรียกว่า
โอโคโนมะ
เราจะเห็นภาพของลอนรูปคลื่น ภาพนี้สื่อสัญลักษณ์ถึงการอวยพรให้เกิดความสงบสุขของบ้านเมือง
ห้องที่แนะนำต่อไปคือห้องที่ใช้ว่าราชการสังเกตดูนะครับ ขอบเสื่อจะบ่งบอกลำดับของตำแหน่งโดยเส้นที่มีลายสีฟ้าจะเป็นพื้นที่นั่งของราชวงศ์หรือข้าราชการชั้นสูง ส่วนพื้นขอบดำนั่นคือตำแหน่งรองรองลงมานั่นเองครับ และห้องนี้เป็นห้องสอบสวนและทรมานนักโทษจะมีอุปกรณ์แบบต่างๆที่เคยใช้จริงนำมาโชว์ และรูปภาพด้านบนเป็นรูปสลักกระต่ายแบบนี้เขาแปะไว้บนผนังในจวนเห็นอย่างเงี้ยกระต่ายคือสัญลักษณ์เพื่อป้องกันไฟไหม้
มึงเรียกกระต่ายตื่นตูมไง
เป็นที่มาถูก กระต่าย200ตัวนี้อ๋อเป็นสัญญาณเตือนภัย
กระต่ายตื่นตูมไงคือ มานอนหลับมะพร้าวตกตุ้มก็วิ่งคนก็ได้วิ่งตาม
เป็น
อ๋อ โอเค
ฮะครับ
อ่าได้
มากครับ
ありがとうございました。
อันนี้ก็ต่ออันนี้ก็ต่อ
จากจวนผู้ว่าเราเดินข้ามสะพานนากาบาชิ มาชมเมืองเก่าแก่ที่ยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม อารยธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ เมืองนี้อบอวลด้วยบรรยากาศญี่ปุ่นแบบโบราณ เราจะเดินไปตรงไหนจะให้ความรู้สึกว่าเดินเข้าสู่หน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ เหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่บอกเล่าได้ ตั้งแต่โบราณจนปัจจุบัน คนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับภูมิสถาปัตยกรรมและศิลปะการใช้ชีวิต เขาจึงรวมทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
คุณผู้ชมครับเรามาย่านทาคายาม่าทั้งทีเราก็ต้องพาคุณมาชิมเนื้อฮิดะย่างบนใบไม้
กำไป
ตามไป นี่ก็เป็นมื้อกลางวันอีกวันหนึ่งฮะในทริปท่องเที่ยวลักษณะนี้แล้วก็เป็นมื้อที่ทานง่ายๆแต่รสชาติรับรองว่าถูกปากแน่ๆครับ และนี่คือเนื้อฮิดะ นะครับเนื้อฮิดะก็คือเนื้อวัวพันธุ์พื้นเมืองที่นี่
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นมังสวิรัติเป็นบางมื้อหรือเป็นบางวัน
โอ้ดีเลย ดีมาก
เหมือนกับคุณนิรุตแขก VIP ของผมนะครับ ญี่ปุ่นเองก็มีอาหารมังสวิรัติที่ทำให้เรา ประทับใจได้เหมือนกัน
เป็นอาหารสุขภาพเลยนะ
นะครับ อาหารสุขภาพนะฮะพระเอกก็คือเต้าหู้นะฮะเต้าหู้แล้วผักที่รสชาติค่อนข้างดีอยู่
เต้าหู้ผัก
นะครับ รับรองได้ว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นไม่เบื่อนะครับ
หากคุณผู้ชมอยากจะอร่อยเหมือนเรา
ครับ
มากับเราคราวหน้าครับ
ยังไงขออนุญาตทานอาหารต่อคุณนิรุตครับ ขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ตามชมเรา มาในทุกวันนักขัตฤกษ์นะครับอย่าลืมพบกับเรานักขัตฤกษ์หน้าครับ
ทางททบ.5 เวลา 2:35 น.วันนี้สวัสดีเช่นกันครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา อิมเมจฮอลิเดย์ ประเทศไทยแล้วคุณจะรักเราลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณอีลิทฮอลิเดย์ดูแลกันและกัน
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02
661 8081